สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับรวมไปถึงนักเรียนที่อยู่ปลายทางด้วยนะครับเจอกันเช่นเคยนะครับสำหรับรายวิชาสังคมศึกษาระดรับชั้นมัธยม,มศึกษาปีที่6สําหรับพาร์ทนี้เฉพาะสําหรับศาสนาพุทธหรือพระพุทธศาสนานะครับวันนี้เจอกันเป็นคาบที่4เจอกันเช่นเคยครับกับผมนวคุณสานาศิลปินครูจากโรงเรียนหัวหินช่วยปฏิบัติหน้าที่สอนโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ครับพูดกันทุกเทปนะครับสำหรับรายวิชาสังคมศึกษาในพาร์ทของพระพุทธ มีคนถามกันมาหลังไม่เยอะมากเลยนะครับว่าคุณครูครับคุณคุณคุณครูขาเฮ้ยทำไมวิชาพระพุทธธรไมอยู่แค่ม land <world> 6ล AM, ่ะม4ม .5 ไปไหนนะครับมสมหาทำไมไม่มีล่ะนะครับจริงๆแล้วนะครับรายวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับอยู่ทุกมเลยนะครับมปลายเป็นตัวชี้วัดทั้งช่วงชั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนไหนที่สอนพระพุทธศาสนาทุกมมสม .5 ม6หรือนะครับบางโรงเรียนเฉพาะมเช่น สพทจัดหลักสูตรให้พระพุทธศาสนาอยู่ม .6 มเดียวนะครับบางเรียนไปอยู่มหาบางเรียนไปอยู่มสท่านผู้ชมหรือนักเรียนสามารถที่จะดูของม .6 ได้ไม่ต้องกังวลใจว่าเฮ้ยฉันอยู่มสผมอยู่ม .5 หนูอยู่มหนูอยู่มสอะไรแบบนี้ดูม .6 ไม่ได้เนื้อหาต้องมากกว่าแน่ๆเลยไม่ใช่นะครับดูได้ทุกมนะครับม .4 ม .5 ม .6 ถ้าเกิดใครเรียนพระพุทธศาส,าสนาอยู่สามารถที่จะดูได้นะครับวันนี้ คาบเรียนที่สี่เจอกันนะครับสำหรับในส่วนหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนาวันนี้เป็นคาบสุดท้ายนะครับที่เราจะมารวบรวมขมวดปมทั้งหมดนะครับว่าความสำคัญของพุทธศาสนาเนี่ยมันสำคัญอย่างไรบ้างนะครับคาบที่แล้วนะครับได้ทำกิจกรรมกันไปรวมไปถึงความสำคัญพุทธศาสนาในยุคก่อนพุทธกาลใช่ไหมครับว่า ในสมัยก่อนพุทธกาลนะเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างความคิดความเชื่อต่างๆที่มันผสมปนเปกันอยู่ในแถบชมพูทวีปหรืออินเดียโบราณเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับวันนี้จะมาขโมยผมทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นคาบสุดท้ายสําหรับในส่วนของประวัติและความสัมพันธ์กับพศาสนานะครับแต่ไม่ยังไม่หมดพุทธศาสนานะยังมีอีกนะมีอีกยาวเลยตลอดทั้งเทอมเลยนักเรียนนะครับอ่ะเริ่มต้นกันเลยนะครับสําหรับในคาบเรียนนี้ รเราจะไปดูคลิปตัวอย่างนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปนาทีกว่าๆนะครับซึ่งเป็นคลิปที่เรียกได้ว่าถ้าเกิดนักเรียนคงยังจะเด็กๆอยู่นะครับแต่ครูเนี่ยตอนนั้นเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับเรียกน้ําตาได้ยอยู่นะครับเดี๋ยวไปจบดูคลิปนี้เราจะมีคําถามตั้งให้กับนักเรียนได้คิดกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอคลิปนี้กันเลยครับผมอยากมีเวลามากกว่านี้ เวลาที่จะบอกลูกผมว่าผมรักเขามากที่สุดในโลกลุกขึ้นมาลากเกี่ยวนิดเดียวเราลูกผู้ชายนะ่ะอยากใช้เวลาเข้าใจเขามากกว่านี้อผมฉ,ฉันเห็นแก่ไปมั่วสมดนตรีอนล,ละบ้านเพื่อนอยากฟังในสิ่งที่เขาอยากพูด อยากฟังเพลงของเขาอยากขอโทษก็อยากที่ผมบอกผมอยากมีเวลามาก ที่จะได้ทำในสิ่งที่ผมยังไม่ได้ทำเวลาที่จะรักและดูแลเขามากกว่านี้ถ่ายประกันชีวิตซึ่งนักเรียนนะครับได้ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับรู้สึกอย่างไรบ้างครับเวลา แต่ละคนมีค่าไม่เท่ากันแน่นอนครับว่าเป็นชีวิตของพ่อคนหนึ่งนะครับที่ทะเลาะก,กับลูกแล้วปรากฏว่าจริงๆแล้วลอกพ่อคนนี้รักลูกมากแหละแต่ปรากฏว่ามีความบาดหมางก,กันเรื่องของวงดนตรีคือพ่อเนี่ยไม่เข้าใจลูกว่าเนี่ยเอ้ยไปมั่วสุมหรือเปล่าเวลาพอพูดถึงวงดนตรีไปซ้อมดนตรีเนี่ยก็จะเรื่องนึกถึงเรื่องยาเสพติดนึกถึงอะไรนู่นนี่นั่นไปมั่วสุมไปแหล่งซ่องสุมหรือเปล่า ก็ทะเลาะกันปรากฏคุณพ่อเขาไปแอบไปซื้อคอนเสิร์ตของลูกซึ่งเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของเขานะครับระหว่างทางกําลังภาพภูมิใจเกิดบัตรคอนเสิร์ตเขาอยู่ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนคุณพ่อเสียชีวิตคุณพ่อไม่ได้ไปถึงงานคอนเสิร์ตของลูกนี่คือคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ประมาณนาทีกว่าๆตั้งคําถามครับสำหรับนักเรียนว่าถ้าเกิดเรามีเวลาเหลืออยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับ24ชั่วโมงนะครับ เราจะใช้ชีวิตอย่างไรเราจะวางแผนอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่เราจะมาชวนคิดกันนะครับอะนะครับคิดอย่างไรครับ24ชั่วโมงสมมุติว่าเรารู้แล้วว่า24ชั่วโมงเนี้นะครับจะต้องเสียชีวิตอีกหนึ่งวันเราจะทำอย่างไรครับคิดกันออกไหมฮะมาควรบอกคิดไม่ออกเลยเพราะมไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมครับแน่นอนครับว่า ชีวิตของคนเราไม่แน่ไ <No ม่นอนครับเราไม่รู้วันตายครับเราไม่รู้ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหนเรารู้วันเกิดแต่เราไม่รู้วันตายนะครับแน่นอนครับว่าเราต้องดําเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทครับด้านหลังตรงนี้ครับที่นักเรียนเห็นนะครับนั่นคือปัจฉิมโอวาทนะครับของพระเจ้าพระเจ้าเนี่ยนะครับปรินิพานตอนอายุ80นะครับแน่นอนครับว่าก่อนที่พระเจ้าจะปริิทิพาน นิพพานแปลว่าแตกปริแปลว่าแตกด้วยขันห้านะครับการตายอย่างแท้จริงไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกผู้รทธเจ้าครับได้แสดงปัจฉิมโอวาสนะครับโอวาสําคัญของผู้รทธเจ้าเลยที่พูดถึงบั้นปลายชีวิตนั่นก็คือเรื่องของความไม่ประมาทความไม่ประมาทคืออะไรครับความไม่ประมาทคือการดําเนินชีวิตที่มีสติอยู่ตลอดสติคือความรู้ทั่วพร้อมนะครับต้องรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาทุกอิริยาบถ บางคนก็พ <mile> ูดบอกว่าจงดําเนินชีวิตให้เหมือนกับวันสุดท้ายหมายความว่าก็ทําดดาเนินชีวิตให้มันเต็มที่ใช่ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเหมือนคลิปวิดีโอใช่ไหมพอเราดําเนินชีวิตไปแบบไม่เต็มที่หรือเรามีอะไรแล้วเราไม่ได้พูดสุดท้ายมันเป็นวันสุดท้ายของชีวิตอะเราก็จะไม่ได้ทําสิ่งสิ่งนั้นเลยเขาก็จะบอกบอกว่ามีอะไรก็ทําให้สุดและกันเพราะเดี๋ยวเราก็ไม่รู้อนาคตเนี่ยจะไม่ได้ทําหรือเปล่าเหมือนกันเลยครับไม่ประมาสติต้องรู้ตลอดเวลาว่าเราทําอะไรจงใช้ชีวิตให้เหมือนกับวันสุดท้าย ประชิมโอวาทขผู้ระเจ้าครับได้พูดเอาไว้ก่อนที่ผู้ระเจ้านั้นจะสิ้นลมนะครับหรือปรินิพานนั่นเองนั่นก็คือหลักที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอครับนั่นคือสรุปง่ายๆนะฮะจงดําเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทหลังจากคํานี้ปรับผู้ระเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพานนี่จึงเป็นสิ่งสําคัญเป็นหัวใจสําคัญเลยครับนั่นคือการมีสติถ้าเรามีสติครับแน่นอนครับเรามีความรู้ตัวเรารู้สึกตัวทั่วพร้อม อะไรก็แล้วแต่เราทําเต็มที่เราจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองว่าดีตายแล้วไม่เสียชาติเกิดเคยได้ยินคํานี้ไหมครับนี่แหละครับสติต้องมีนะฮะอันนี้คือศาสนา,าพุทธครับเขาสอนให้ไม่ประมาทประชาธิปไตยในพุทธศาสนาครับแน่นอนครับว่าเมื่อสักครู่นี้พูดถึงประชิมโอวาทจริงๆพระพุทธเจ้าเนี่ยมีโอวาทที่เผยแผ่กับสาวกเพียบไปหมดเลยนะลายล้อมเต็มไปหมดนะครับแน่นอนครับว่าก็ต้องมีการประชุม มีการทะเลาะถกเถียงมีการฟันธงเพื่อหาข้อสรุปไอ้ตรงเนี้ยนะฮะมีการประชุมมีการถกเถียงมีการฟันเพื่อหาข้อสรุปตรงเนี้ยก็คือแนวคิดของประชาธิป,ปไตยเขาวนี้อธิบายประชาธิป,ปไตยกันักนิดหนึ่งครับประชาธิป,ปไตยเนี่ยนะครับก็คือการปกครองโดยประชาชนคีย์เวิร์ดสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับการปกครองโดยประชาชนอำนาจสูงสุดอยู่ที่ใครก็อยู่ที่ประชาชนนั่นแหละนะครับ การปกครองโดยประชาชนอำนาจสูงสุดอยู่ที่ประชาชนรัฐบาลขึ้นมาก็ต้องขึ้นมาจากประชาชนรัฐบาลหมดวาระก็ต่อเมื่อประชาชนไม่เอาแล้วอ่ะก็หมดวาระไงหรือบางคนไปชุมนุมขับไล่บางคนยุบสภาใช่ไหมครับก็ประชาชนไม่เอาแล้วก็เลือกตั้งใหม่หาคนใหม่เพราะนั้นอำนาจก็จะกลับไปที่ใครครับกลับไปที่ประชาชนเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยคืออำนาจสูงสุดอยู่ที่ประชาชน คราวนี้เรามาดูครับว่าเมื่อเรามาดูรู้รความหมายของประชาธิปไตยแล้วเนี่ยหลักการสําคัญมีอะไรบ้างครับความหมายประชาธิปไตยคือใรนะเมื่อกี้อานาจสูงสุดที่ประชาชนหลักการอันแรกครับคือหลักเสรีภาพเสรีภาพทุกตารางนิ้วเคยได้ยินคํานี้ใช่ไหมครับทุกที่มีเสรีภาพหมดแต่เสรีภาพต้องอยู่ภายใต้ตามกฎระเบียบนะไม่ใช่เสรีภาพอะไรจะทําอะไรก็ได้จะถอดถอดถอดชุดเสื้อนหนังเดินออกข้างนอกอย่างนั้นก็ไม่ได้นะ จ่าตานะไม่ได้นะเสรีภาพเกินขอบเขตต่อไปครับอันที่2ครับเสมอภาคทุกคนมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันครับอันนี้คือหลักการที่2 3ครับนอกจากหลักเสรีภาพหลักเสมอภาคแล้วก็มีหลักอำนาจทีปไตยครับอำนาจทีปไตยคืออำนาจสูงสุดเมื่อกี้พูดไปแล้วอำนาจทีปไตยอำนาจสูงสุดอยู่ที่ใครครับอยู่ที่ประชาชนถ้าเกิดเป็นประชาธิปไตยที่เป็นแบบผู้แทนประชาชนที่ท เป็นผู้ปกครองประเทศก็ต้องยอมสละอำนาจส่วนหนึ่งที่เรามีอยู่เนี่ยให้กับผู้แทนผู้แทนก็จะทำไมครับไปปกครองสุดท้ายครับนี่นก็คือหลักการเสียงข้างมากและต้องไม่ลืมเสียงข้างน้อยนะคืออะไรครับก็คือโหวตเวลาโหวตก็ต้องใช้เสียงข้างมากแต่ไม่ละเลยเสียงข้างน้อยนะเพราะถ้าเกิดฟังแต่เสียงข้างมากอย่างเดียวแล้วก็มันก็จะกลายเป็นระบบที่เรียกได้ว,ว่าเน้นพรรคพวกเรามีพวกเยอะ เราก็ไปล็อบบี้หน่อยนิดนึงนะครับเสร็จปุ๊บก็เป็นไงไปโหวตไอ,อ้อะได้หมดเลยได้ตลอดเลยแบบนี้ก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเสียงข้างมากยึดสําคัญแต่ต้องไม่ละเลยเสียงที่เป็นเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในสังคมหรืออยู่ในสภา,านี่คือหลักการประชาธิปไตยครับคราวนี้เมื่อหลักการประชาธิปไตยมันไปเชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนานะครับมันก็จะมีหลกักธรรมหลักธรรมหนึ่งครับคืออธิปไตย3อธิปไตย3คืออะไรอธิปไตย3คือหลักการปกครองที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเคยทรงบัญญัติเอาไว้ มีสมหลักครับ1คืออัตาตาทิปไตยอัตาตาทิปไตยอัตตาคือตอนเองตอนเองนี่แหละยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางไม่ฟังใครอะชีวิตนี้เป็นไงครับยึดตัวเองสั่งการอย่างเดียวต้องเชื่อฉันเท่านั้นเชื่อฉันช,นชาติพ้นภยัยถ้าไม่เชื่อฉันโดนแบบนี้ฮะนี่คืออัตตาธิปไตยถือตัวเองเป็นใหญ่ต่อไปครับนอกจากอัตตาธิปไตยแล้วก็มีโลกาทิปไตยยึดคนทั้งโลกเลยฮะยึดคนทั้งโลกเลยฟังทุกคน <N> นะแสดงความเห็นทุกคนคนนี้ว่ายังไงคนนู้นเป็นไงดีไหมเออดีดีด,ดีคนนี้ไม่ดีเออเธอดีรหรือเปล่าโอเคเนี่ยคือฟังทุกคนเลยแต่พอฟังทุกคนเวลาจะดําเนินกิจกรรมเป็นไงครับช้าไหมช้านะครับสุดท้ายพระเจ้าบอกว่าหลักการนี้สําคัญที่สุดเลยคือธรรมารามาธิปไตยธรรมมาธิปไตยคืออะไรครับธรรมมาธิปไตยคือย,ยึดหลักการหลักการเป็นที่ตั้งวางไ,ไว้ก่อนแล้วก็กระจายงานกระจายโวต ถามความคิดเห็นประชาชนนะครับยึดหลักการของตนเองเป็นที่ตั้งไม่หลักการตนเองคือหลักการของนักวคุณคนเดียวนะหลักการต้องฟังคนอื่นด้วยนะอ่านี่คือธรรมาธิปไตยเพราะฉะนั้นธรรมาธิปไตยจึงเป็นหลักการที่ใช้สําคัญในพระพุทธศาสนาคือในสมัยพุทธกาลนั่นเองอนอกจากประชาธิปไตยในพุทธศาสนาแล้วนะครับมีอะไรอีกนะครับมีเรื่องของพุทธศาสนาที่ไปเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจพอเพียง แน่นอนครับว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนุกรหรือในหลวงรัชกาลที่9ที่ได้พระพราชทานเอาไว้นะครับมานานแล้วนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยยังไม่เล็งเห็นผลพอเกิดวิกฤตการณ์ปี40เข้ามาปั๊บเป็นไงครับฟองสบู่แตกทุกคนล้มละลายบางคนนี่เป็นจากเศรษฐีไปขายแซนด์วิชบางคนนี่จากโอ้คนที่มีรายได้น้อยเป็นไงครับไปซื้อที่ดงที่ดินเพราะที่ดินตอนนั้นราคาถูกรวยเลย จากรวยเป็นจนรวยถึงขนาดว่าไปซื้อหุ้นแล้วก็ตอนกลางวันไปฮ่องกงตอนเย็นกลับมาซื้อหุ้นใหม่รวยถึงขนาดนั้นน่ะกลับกาไปขายแซนด์วิชคนที่จนๆปุ๊บเงินน้อยๆอ้าวที่ถูกนี่ก้านซื้อเป็นมหาเศรษฐีช่วงนั้นฮะช่วงพริกเลยฮะหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยทีเดียวเศรษฐีพอเพียงครับในหลวงร .9 สอนเอาไว้คือ3ห่วงสองเงินไขเคยเรียนกันมาแล้วนึตั้งแต่หน้าที่พลเมืองเศรษฐศาสตร์ย้ำแล้วย้ำอีกพอประมาณมีเหตุผลใช่ไหมครับ และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีอันนี้คือหลักการมี2เงื่อนไขสําคัญคือเงื่อนไขความรู้กับเงื่อนไขคุณธรรมต้องมีอยู่นะความรู้คือรู้รอบรู้ลึกต้องมีปัญญาในการวิเคราะห์พิจารณาคุณธรรมต้องยึดเป็นกรอบพื้นฐานสําคัญนะมันจะนําไปสู่อะไรครับมันจะนําไปสู่ชีวิตเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเกิดความสมดุลและเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นตอนนี้ที่มีโควิด1ิ แล้วก็เศรษฐกิจต่างๆนี่โอ้โหเป็นไงครับสายการบงสายการบินนี่จะล้มละลายกันเลยทีเดียวต้องพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานี่คือปร,ชรัชญาเศรษฐพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9แน่นอนครับว่านอกจากเศรษฐพอเพียงเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าผลของมันคือสังคมสิ่งแวดล้อมเกิดความสมดุลและยั่งยืนความยั่งยืนเกิดขึ้นได้ครับเกิดขึ้นได้จากอะไรครับสังคมสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจต้องไปด้วยกันต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันนะ ไม่ใช่ว่าทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งไว้ข้างหลังเอาแต่เศรษฐกิจนําอย่างเดียวแต่สังคมสิ่งแวดล้อมไม่นําไปด้วยเช่นอะไรครับเช่นสร้างตึกรามบ้านช่องบูคอนโดเต็มไปหมดเลยปรากฏป่าเปิดพื้นที่สีเขียวไปไงครับหายไปหมดแบบนี้สิ่งแวดล้อมหายสังคมจะดีขึ้นไหมครับไม่ดีขึ้นเพราะมีแต่ป่าคอนกรีตอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการจัดสมดุลให้มีความสมดุลรับพร้อมไปด้วยกันนะครับสังคมร่วมกับสิ่งแวดล้อมเห็นไหมครับต้องไปด้วยกันเศรษฐกิจกับสังคม ก็ต้องไปด้วยกันนะครับเศรษฐกิจกับสิ่งแวดล้อมก็ต้องเป็นไงครับก็ต้องไปด้วยกันนะเพราะฉะนั้น3ทางนี้นะครับก็ต้องไปด้วยกันทั้งหมดจึงเกิดจุดตรงกลางนะครับที่วงกลมซ้อนกัน3อันว่าความยั่งยืนเห็นไหมครับนี่คือพอยต์หลักสําสคัญของเศรษฐีพอเพียงแล้วก็ความยั่งยืนนะฮะเมื่อเรารู้แล้วครับว่าความยั่งยืนเห็นไหมสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมมันต้องไปด้วยกัน ปรัชญาสกิพอเ,เพียงในหลวงรัชกาลที่9ส่งผลให้เกิดความยั่งยืนแน่นอนครับว่า,าศาสนาพุทธของเราครับก็มีพูดในเรื่องของมัชชิมาปฏิปทาคาบที่แล้วพูดไปแล้วด้วยนะครับมัชชิมาปฏิปทาคือทางสายกลางทางสายกลางไม่สุดโต่งเกินไปเห็นเส้นกราฟนี้จําได้นุด้านหลังของครูเลยนะครับกราฟชีวิตขึ้น,ข,นขึ้นลงลงปรากฏว่ามันโต่งขึ้นไปผมมีความสุขมากสมมติว่าอยู่กับแฟนความสุขล้นปรี นะครับเหมือนไปกินซุกี้ที่ร้านชื่อดังในห้างสรรพสินค้านะครับสุดท้งโลกฮนะแต่ปรากฏว่าไปเจอกิก๊กโอ้ทะเลาะเลยเป็นเรื่องเป็นราวไปเช็คในไลน์ไปดูใน IG โอ้โหทะเลาะทะเลาะกันมากเลยเห็นไหมความสุขเป็นไงครับล้นปรีตอนนั้นทุกกระทมขมขืนเหมือนเข้าห้องน้ําเลยนะครับนี่คือความทุกข์ครับเพราะฉะนั้นสุขกับทุกข์มนสลับกันแบบนี้ครับเห็นเส้นสีเหลืองที่อยู่ด้านหลังไหมครับเส้นสีเหลืองตรงนี้คืออะไรครับเส้นสีเหลืองคือทางสายกลาง ไอ้ตรงกระพริบแดงๆตรงนั้นอ่ะคืออะไรมันคือความทุกข์แต่ถ้าเกิดเราปฏิบัติอย่างพอดีมัชิมาปฏิปทาคือทางสายกลางนะครับนั่นคือเส้นสีเหลืองนะครับที่ครูชี้เมื่อกี้นะครับ,เม,ะะรบเมื่อมีเส้นสีเหลืองความสุขก็จะเกิดขึ้นคือสุขแบบยั่งยืนนะครับไม่ยินดียินร้ายแล้วก็ยินดีกับสิ่งที่เราได้มาแบบพอดีพอดีนะครับอ่ะต่อนะครับนอกจากนั้นครับมีอะไรอีกมีหลักธรรมหลักธรรมหนึ่งครับมีประกอบด้วยสี่องค์ธรรมย่อย หนึ่งคือสัจจะครับคือการพูดความจริงดํารงในสัจจะสองคือธรรมะนะครับธรรมะคือความฝึกตนข่มใจตัวเองนะครับธรรมะคือความฝึกตนข่มใจขันติขันติคือความอดทนนะครับอดทนอดกลั้นต่อสิ่งต่างๆและจาคะจาคะคือการบริจาคเสียสละรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาเรียกหลักธรรมนี้ว่าคารวะสธรรมสี่เป็นธรรมของคารวานะนักเรียนเป็นธรรมของคารวะเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนครับหลักธรรมของคา,ารวาไปประกอบกับมชัชชิมาปฏิบัาเามื่อสักครู่นี้ก็จะทําให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสมดุลเกิดความยั่งยืนใช่ไหมสามารถที่จะจัดการงานชีวิตต่างๆได้อย่างสบายๆเลยนะครับนอกจากนั้นครับผู้ศาสนาย,ยังสอนในเรื่องของการพึ่งตนเองการอบรมตนแล้วก็การมุ่งอิสรภาพตรงกลางเห็นหลาเลยครับพาวิสีพาวิสีคือการฝึกตนการฝึกตนนั้นเกิดได้จากอะไรก็เกิดจากหลักธรรมที่ขึ้นเป็นพุทธศาสนาสุภาษิตครับว่ามนุษย์ ที่ฝึกอบรมตนเองเป็นผู้ประเสริฐสุดก็ใช้หลักธรรมภาวิสีซึ่งมาจากภาวนาสีเดี๋ยวเราจะได้เรียนลึกขึ้นนะครับในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาภาวิสีภาวิสีคือธรรมแห่งการพัฒนาตนนะครับหรืออาจบางตำราอาจจะใช้ภาวิสีถ้ามองโฟกัสไปที่ของมนุษย์นะครับภาวนาสีมีอะไรมีกายภาวนาคือการภาวนาทางกายการพัฒนาทางกายศีลภาวนาคือการพัฒนาทางด้านศีลให้เป็นปกติไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ไปทำร้ายคนอื่น จิตตภาวนาคือภาวนาทางจิตการพัฒนาทางจิตใจและปัญญาภาวนาคือการพัฒนาทางปัญญาทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับถ้าเกิดเราโฟกัสที่ตัวบุคคลก็คือภาวิสีมันก็มีง่ายๆคือภาวิสทางกายภาวิศีลภาวิจิตภาวิปัญญานี่คือการพัฒนาตนเองและการพึ่งตนเองนะเราอยู่กับตนเองทั้งนั้นเลยพระวุทธศาสนามปลายเราเน้นการฝึกตนเองเป็นส่วนใหญ่นอะะนอกจากนั้นครับภาวิสียังค้างอยู่ภาวิศีมันเมื่อกี้พูดไปแล้ว ว่าการฝึกทางกายทางศีลทางจิตทางภาวนามันต้องพึ่งตนเองคือการฝึกตนเองให้ตัวเรารู้อัตติอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พพ่งแห่งตนนั่นแหละนะครับก็ใช้หลักภาวนาสีเหมือนเดิมภาวิตกายภาวิศศีลภาวิตจิตภาวิตปัญญาและแน่นอนครับเมื่อเรามีปัญญาพัฒนาได้แล้วมันก็จะเกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนาโดยอัตโนมัติทันทีศรัทธาคืออะไรครับศรัทธาคือความเชื่อที่บอกด้วยเหตุผลปัญญาที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาภาวนาสี่ภาวิตทางกายภาวิตศีลภาวิตจิตภาวิตปัญ ก็เกิดปัญญาเกิดความรู้รอบเกิดความรู้ลึกมันก็ย้อนกลับไปที่เศรษฐกิจพอเพียงเกิดความยั่งยืนเกิดความสมดุลพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงเพราะเรามีความรู้ไงก็คือเรามีปัญญาโอเคนะครับมีอีกครับนอกจากการฝึกอบรมตนนอกจากการพึ่งตนเองแล้วพระพุทธศาสนายังไปมุ่งสู่อิสรภาพด้วยเสรีภาพที่เกิดขึ้นครับอิสรภาพอิสรภาพคือความสุขความสุขมีสองความสุขในโลกใบนี้ความสุขอันแรกคือสามิสุข สามิสุขคือความสุขจากกรมอารมณ์ความสุขจากกรมคุณรักโลภโกรธหลงต่างๆเหล่านี้แต่มันเป็นเส้นกราฟมเมื่อกี้เราพูดไปแล้วมาชิมาปฏิปทาเนุะมันกราฟขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้เกิดความสุขอย่างแท้จริงมันต้องมีดุลด้านล่างดุลด้านล่างคืออะไรครับดุลด้านล่างคือความสุขทางใจเห็นไหมครับมันจะคานกาัน2ออันเห็นไหมคานกันไปซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นการพัฒนาตนเองไม่ได้บอกว่าต้องให้สุขทางใจอย่างเดียว เวลาเราเรียนพระพุทธศาสนาเนี่ยเราบอกว่าให้สุขทางใจสุขทางใจโอ้แต่ไม่มีตังอะจ่ายค่าเทอมจะเรียนได้ไหมก็ไม่ได้ดูไหมพ่อแม่ต้องหาเช้ากิน่ําเนี่ยมาจ่ายค่าเทอมเป็นพันเป็นหมื่นบางคนเรียนเรศเอกชนมาดูออนไลน์ตอนนี้โอ้โหพ่อแม่ตอนนี้โดนโดนลดเงินเดือนลดค้นเงินเดือนเพราะว่าต้องทํางานที่บ้านความสุขไม่มีแล้วอย่างนี้จะเรียนรู้อย่างมีความสุขไหมก็ไม่มีความสุขใช่ไหมเพราะฉะนั้นความสุขทางกายกับความสุขทางจิตใจต้องเป็นไงต้องไปด้วยกัน เพราะว่าชีวิตปุดุชนเราคือชีวิตทางโลกหรือเราไม่ได้ไปมุ่งหาปฏิบัติธรรมเป็นนักรถนี่โอ้ได้สุขทางใจอย่างเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นแม่เนชีวิตให้ได้สุขทางกายสุขทางใจเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือการมุ่งสู่อิสรภาพเป้าหมายอิสรภาพคือความสุขและแน่นอนเมื่อเกิดความสุขแล้วนะครับสันติภาพก็จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองไม่ว่าจะเกิดขึ้นต่อสังคมคนอื่นไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ พระพุทธเจ้าเคยสอนครับนั่นก็คือความสุขที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองตัวพระพุทธเจ้าเองเรียกว่าพุทธตจริยาความสุขการบำเพ็ญกิจที่ทําให้เกิดสังคมนะครับสังคมที่มีความสุขนะครับสังคมที่มีความสุขนะครับนั่นก็คือยาตถาจริยาเป็นความสุขที่เกิดจากประยุนญาต้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือมีเหตุการณ์ในสมัยพุทธประวัติก็คือแย่งน้ํากันสองฝั่งและเป็นญาติพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เป็นาศึสุเป็นที่มาของปางห้ามญาติเนี่ยยาตถาจริยา และสุดท้ายนะครับนั่นคือโลกัตถจริยาคือประโยชน์สุขแก่โลกก็นีงไงเผยแพร่หลักธรรมทางพุทธศาสนาให้ทุกคนได้ปฏิบัตินะครับเพราะนั้นทั้งหมดทั้งมวลครับนั่นก็คือรวมกันนะครับหลักธรรมนี้เขาเรียกว่าพุทธจริยาสามนะครับซึ่งพระพุทธเจ้าสอนสรุปง่ายๆเป็นพุทธศาสนาสุภาษิตว่าไม่มีสุขใดที่ยิ่งไปกว่าสัติภาพนัตถิสันติปรังสุขขังนะไม่มีสุขใดที่ยิ่งไปกว่าสัติภาพแล้ว เพราะฉะนั้นสันิภาพเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นจากตัวเราเองก่อนและพัฒนาใช้ภาวิตกายภาวิศีลภาวิจิตภาวิปัญญาเกิดปัญญาเกิดศรัทธาในพุทธศาสนาก็จะเกิดการยั่งยืนเกิดสังคมที่เป็นสุขได้นะครับนี่คือพุทธศาสนานะครับกับมุมมองในมิติต่างๆเราจะเห็นครับว่าศาสนาพุทธนั้นมีความสําคัญ นะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาประจำชาตินะบางคนบอกวู้ต้องต้องดันให้เป็นศาสนาประจำชาติเลยนะครับแต่ครูแค่พูดแค่ว่าเป็นศาสนาหลักที่คนส่วนใหญ่นับถือแล้วกันนุ๊กนะครับหรือพระพุทธศาสนาในมุมมองของมิติต,ต,ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการพัฒน,นาทางกายทางจิตทางภาวนารวมไปถึงศาสนาพุทธเกิดกับความยั่งยืนในสังคมในประเทศหรือโลกใบนี้อย่างไรนะครับเราเห็นแล้วนะครับว่าความเชื่อตั้งแต่ก่อนหน้านะครับก่อนสมัยพุทธกาลและความเชื่อในสมัยพุทธกาลนั้นมันมีความสัมพันธ์และมีความร้อยรัด แล้วก็เห็นเล็งเห็นถึงความสําคัญของสถาบันศาสนาว่าเป็นสถาบันทางความเชื่อนะครับและคนจะเชื่อไม่เชื่อก็ได้แต่ถ้าเกิดพัฒนาทางความคิดพัฒนาองค์ประกอบทั้งหมดแล้วถ้ามีเหตุผลนะครับมีปัญญาแล้วพัฒนาเหตุผลความเชื่อที่มีเหตุผลเราก็จะเกิดศรัทธาในความเชื่อความเชื่อนั้นนั่นเองนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของหน่วยแรกนะครับนั่นคือประวัติและความสําคัญของพระพุทธศาสนานะครับหน่วยถัดไปนะครับก็จะมีพุทธประวัติชาดก เดี๋ยวก็จะเรียนกับครูจงกลกรเลือดทหารจากโรงเรียนเบญจมราชาลยนะครับแล้วของครูนัคุณก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับในหน่วยของหลักธรรมทางพุทธศาสนานะครับเจอกันได้ใหม่นะครับในครั้งหน้าแต่ก่อนที่จะจากกันไปใครมีอะไรสงสัยก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้นะครับคอมเมนต์มาเถอะฮะหรือปรับปรุงการสอนอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้เลยยินดีพร้อมรับ นะครับน้อมรับทุกคอมเมนต์ทั้งผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทางชีวีดิจิทัลทางผู้ชมที่ทางออนไลน์ที่เป็นนักเรียนรวมถึงผู้ปกครองด้วยรวมไปถึงครูที่ควบคุมอยู่ปลายทางและท่านผู้ชมที่สนใจทางดน้าการศึกษาคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับช่วงนี้ครูนวัคุณสารนะศิลปินจากโรงเรียนหัวหินช่วยปฏิบัติหน้าที่สอนโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกับครูนวคุณใหม่ในหน่วยการรู้หลักธรรมทางพุทธศาสนาขาบหน้าเจอกับครูจงกลกรเลือดทหารจากโรงเรียนเบญจมาราชาลัยสวัสดีครับ ผลิตรายการโดยสำนักง,งานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน